สวัสดีจ้า มาต่ออีกแล้ว มาต่อกำลังจะเดินขึ้นเขา โอ้คนก็เยอะอยู่นะวันนี้ คนเยอะอยู่นะ เนี่ยสวยนะวิวสวยนะ พี่ วีโก ยูโก เดินขึ้นไปไหว้พระข้างบนข้าม ปกติแล้วตรงเนี้ย คนจะเยอะมาก แต่วันนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ก็เยอะอยู่ โอ้ย <laughs> เอ้ยเหนื่อยเลย โอ้ย ไปก่อนก็ได้ <laughs> ขึ้นไม่ไหว ปี X minute X minute you looking X minute X minute stop นะ Eight minute อะ 8 minute เฮีย มา you go เณรน้อย วันนี้มาไหว้พระ เดี๋ยวพี่พลอยพาดูวิวนะคะ วิวข้างล่างตรงหอคอยอ่ะ อันนี้พี่พลอยขึ้นมาข้างบนแล้วค่ะ ดูวิวนะคะ วิวพัทยา อันนี้ตรงข้างหน้าแหลมๆนี่ก็เรียกหอคอย พี่พลอยเคยขึ้นไปแล้วนะคะ สูงมากตรงนั้นนะ <laughs> ขึ้นกระเช้าไป อันนี้คือข้างล่าง บรรยากาศข้างล่าง สวยนะคะ บรรยากาศข้างล่างสวยค่ะ เดี๋ยวพี่พลอยพามาดูฝั่งนี้ เดี๋ยวพี่พลอยพามาดูฝั่งนี้นะคะ อันนี้ฝั่งนี่ อันนี้ก็เรียกฝั่ง อันนี้ก็เรียกพัทยาใต้อะเนาะ เขาพระใหญ่นี่ก็เรียกพัทยาใต้อยู่แล้ว ค่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่พลอยไหว้พระก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้พี่พลอยด้วยนะคะ พระองค์ใหญ่มาก พี่พลอยจะมาบ่อยที่เนี่ย พี่พลอยชอบมาทำบุญที่นี่ เวลาไม่ค่อยสบายใจ พี่พลอยก็จะมาทำบุญที่นี่ ถ้ามาทำบุญไหว้พระแล้วก็สบายใจ ค่ะ งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้า เดี๋ยวพี่พลอยไหว้พระทำบุญก่อน บ๊ายบายจ้า